ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของโปรแกรมก่อนที่เราจะไปเริ่มสร้างโปรเจกต์กันนะครับ ในหลักสูตรนี้ก็จะเป็นการพาทำเวิร์กช็อปสร้างโปรแกรมขายสินค้าหรือระบบ Point of Sale System นะครับ โดยจะใช้ภาษา C# ร่วมกับฐานข้อมูล SQL Server แล้วก็ใช้ตัว Entity Framework Core 6.0 เป็นตัวจัดการฐานข้อมูลนะครับ ลักษณะของโปรแกรมก็จะเป็นแบบ MDI Application นะครับ ก็คือว่าเขาจะมีฟอร์มหลักอยู่ฟอร์มหนึ่งนะ ก็คือฟอร์มที่เราเห็นอยู่นี้นะครับ ในฟอร์มนี้ก็สามารถที่จะเปิดฟอร์มย่อยๆออกมาได้นะครับ อย่างเช่นฟอร์ม User Management นะ จัดการข้อมูลผู้ใช้งาน ฟอร์ม Product Management สำหรับจัดการสินค้านะครับฟอร์ม Point of Sale สำหรับขายสินค้านะครับ ส่วน2ปุ่มด้านล่างก็จะเป็นระบบ Log Out แล้วก็ออกจากโปรแกรมเนาะทีนี้ผมก็จะสตาร์ทโปรแกรมเพื่อให้ดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ สังเกตนะครับว่าเมื่อเปิดขึ้นมาเนี่ยเขาจะมีฟอร์มล็อกอินปรากฏตรงกลางหน้าจอนะครับ ในขณะที่ตัว MDI Form นั้นตอนนี้เขาเปิดเต็มหน้าจอแล้วนะ แต่ว่าเขาซ่อนพวกเมนูต่างๆไว้ไหมครับ เมนูตรงนี้ก็ไม่มี Toolbar ตรงนี้ก็ไม่มีนะ เขาจะแสดงออกมาหลังจากที่ผมล็อกอินสำเร็จเท่านั้นนะครับป้อน username แล้วก็ password จากนั้นก็สามารถที่จะกดแป้น Enter ได้เลย หรือว่ากดปุ่ม Login ก็ได้นะครับหลังจากที่ล็อกอินสำเร็จจะสังเกตว่ามันมีเมนูบาร์ปรากฏขึ้นมาตรงนี้แล้วก็มี toolbar นะครับ ปรากฏเข้ามาตรงด้านขวาของหน้าจอนะ ทีนี้เราจะมาดูตัวโมดูลหลักๆนะครับ ซึ่งก็คือระบบจัดการสินค้านะตัวนี้ แล้วก็อีกโมดูลหนึ่งก็จะเป็นระบบ Point of Sale System นะครับ นี่เป็นตัวหลักนะ เป็นตัวระบบขายสินค้าเลยนะครับ สามารถที่จะยิงบาร์โค้ดแล้วก็ขายตัดสต็อกนะครับได้เนาะ ผมจะมานะแนะนำตัวโมดูล Product Management ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจัดการสินค้าในร้าน เราสามารถที่จะเพิ่มนะสินค้าเข้ามาใหม่นะครับ แก้ไขรายการลบหรือว่าอ่านข้อมูลค้นหาข้อมูลได้เนาะตรงนี้ผมจะทดสอบเพิ่มสินค้าเข้ามานะครับ กด add new ทีนี้ก็ป้อนบาร์โค้ดนะครับ โดยปกติบาร์โค้ดก็จะเป็น 13 หลักนะครับ เป็น EAN 13 ตรงนี้เราก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ได้เองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นบาร์โค้ดสมมุตินะครับ ก็ตั้งชื่อ Product ของเรานะครับ Cost price ก็คือราคาต้นทุนเนาะผมจะสมมุติว่าเป็น 100 บาทนะครับ Selling price คือราคาขายหน้าร้านเนาะก็อาจจะ 180 สินค้าที่อยู่ในสต็อกรับมาเท่าไหร่ก็ ในที่นี้ก็สมมติเป็น 50 แล้วกันนะครับ Reorder level ตรงนี้ก็คือว่า ให้เตือนนะครับก่อนที่สินค้าจะหมดสต็อกเนาะอาจจะตั้งไว้สัก 20 นะครับเป็นตัวอย่างเนาะตรงนี้ก็ขึ้นอยู่ที่สินค้าของเรานะครับ ว่าจะให้แจ้งเตือนเมื่อไหร่นะครับ ป้องกันสินค้า ขาดสต็อกเนาะ โอเค ผมจะป้อนข้อมูลประมาณนี้นะครับ แล้วก็กด save จะเป็นการ เพิ่มข้อมูลเข้าไปใหม่ ตอบ yes นะครับ ตอนนี้ สินค้าของเราก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราสามารถที่จะ edit ได้นะครับตรงนี้เนาะผมทดสอบ edit ให้ดูเลือกรายการแล้วก็ พิมพ์เข้าไปแบบนี้ก็ได้นะ111นะ จากนั้นก็กด save นะครับ เขาก็จะถามว่าต้องการบันทึกการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ตอบ yes นะครับ ก็ตอนนี้ข้อมูลอัปเดตแล้วนะครับ สังเกตนะ โอเค ผมจะอัปเดตกลับไปเป็นอย่างเดิมนะครับ ในส่วนของปุ่ม delete ตรงนี้จะไม่ทดสอบเนาะ เดี๋ยวจะต้องเพิ่มสินค้าเข้ามาใหม่เนาะ โอเคครับ ในส่วนของการ จัดการสินค้าก็จะประมาณนี้เนาะ เราสามารถที่จะ search ข้อมูลได้นะ เดี๋ยวผมทดสอบให้ดู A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  แบบนี้นะ สามารถที่จะกด enter ได้เลย นะเห็นไหมครับ เข้ามาหมดเนาะB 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 เห็นไหมครับ สามารถใช้ปุ่ม enter ได้แล้วก็สามารถที่จะกด search ได้เช่นกันนะ แบบนี้ ก็จะเป็นการ search ได้เช่นกันนะ refresh โอเค ต่อไปนะครับ เมื่อเราได้สินค้าเข้ามาแล้วต่อไปนะ เราจะนำสินค้าเหล่านี้ ไปยิงบาร์โค้ดในระบบ Point of Sale ของเราเนาะ ผมจะปิดฟอร์มนี้นะครับ แล้วก็จะเปิด Point of Sale ขึ้นมา ตัวนี้เป็นโมดูลหลักนะครับ ผมจะสมมุติเป็นการยิงบาร์โค้ดนะครับ ก็จะเป็นรหัส 13 หลัก การยิงบาร์โค้ดก็จะเป็นการ สั่งให้เกิดอีเวนต์ Enter เนาะ เราก็คือการเคาะ Enter บนแป้นคีย์บอร์ดนั่นเองนะครับ ผมสามารถที่จะ Enter นะเขาก็จะเพิ่มจำนวน 1 อัตโนมัตินะ ผมสามารถที่จะ เปลี่ยนจำนวนได้นะครับ ตรงนี้สมมติลูกค้าซื้อ 5 ชิ้นนะผมก็พิมพ์เลข 5 ก็กด Enter เห็นไหมครับเนี่ยเขาคำนวณยอด Sub Total แล้วก็ Total Amount อัตโนมัติเนาะ ผมจะสามารถที่จะอัปเดตได้สมมติเป็น 1 แล้วกัน ทีนี้ผมสามารถที่จะ เพิ่มรายการมาได้อีกเนาะ แบบนี้ Product ล่าสุดของเราก็จะเป็น ลอง Enter ดู ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ มีอยู่ในสต็อก 50 ชิ้นนะครับ ผมไม่สามารถที่จะพิมพ์ 51 ได้นะ เนี่ย เขาจะให้สูงสุดแค่ ตามจำนวนที่มีอยู่ในสต็อกนะ เราไม่สามารถที่จะ ขายสินค้าได้เกินกว่า จำนวนสินค้าที่เรามีอยู่ในสต็อกเรานะครับ ตรงนี้ ผมเปลี่ยนเป็นสัก 2 ชิ้นแบบนี้ ผมจะเพิ่มมาอีกสักหนึ่งรายการเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้สังเกตนะ ตัวเลขที่ใบเสร็จตรงนี้ ผมมีการ ทำรายการไปแล้วหนึ่งครั้งเนาะเขาก็จะ auto มาเป็น รหัสนี้ให้อัตโนมัตินะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการ สร้างเลขที่ใบเสร็จแบบมีการ reset ทุกปีนะครับ พอขึ้นปีใหม่เขาก็จะ reset มาเป็น 1 เหมือนเดิมนะครับ โอเค ต่อไปผมก็จะนะเพิ่มตรงนี้นะครับ tender rate ตรงนี้ก็คือการรับเงินเข้ามานะ เราไม่สามารถที่จะพิมพ์ จำนวนตรงนี้น้อยกว่าจำนวนที่จะต้องจ่ายได้นะครับ อย่างเช่น 6,000 แบบนี้ติดลบเนี่ยไม่สามารถที่จะขายได้นะครับ เห็นไหมครับ ต้องพิมพ์เกินกว่านะเท่านั้นเท่ากับหรือมากกว่านะ ก็จะรับเงินมา 6,000นะ350ก็จะมีทอน9บาท25 ตังค์นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ ตอบ yes เรียบร้อยนะครับ ตัดสต็อกแล้วตอนนี้ อันนี้ขาย 1 ชิ้นเองนะครับ ดูมี 2 ชิ้นอยู่ 1 อันก็คือ new product AAAA ผมจะกดโอเคแล้วสังเกตตรงนี้นะเซลล์เนี่ย เลขที่ใบเสร็จตรงนี้จะเปลี่ยนไปนะ ปึ๊บ เขาก็จะเพิ่มให้อัตโนมัติเลยนะ เตรียมพร้อมสำหรับการทำรายการต่อไปได้เลยนะครับ ทีนี้จะปิดไปดูจำนวนในสต็อกสินค้าของเรานะProduct Management ว่าตัดไปหรือยัง สังเกตนะตัวใหม่ล่าสุดของเรามี 50 ชิ้น เมื่อกี้ขายไป 2 เนาะก็เหลือแค่ 48 นะถูกต้องแล้วนะ Unit in Stock สังเกตนะ สินค้าตัวอื่นๆก็ถูกตัดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มีอยู่ 80 ก็เหลือ 79 นะ ตัวนี้มี 130 ก็เหลือ 129 แล้ว สังเกตตัวนี้นะ ตัวที่ เป็นแบบนี้นะ 99 89 เนี่ยตัดไปแล้ว โอเค อันนี้ก็เรียบร้อยไปนะ เดี๋ยวจะทดสอบอีกสักหนึ่งครั้งนะครับ ให้ดูว่าเขาตัดสต็อกไปแล้วเนาะ แบบนี้เนาะขายแค่ 3 รายการพอ ตรงนี้ก็จะ อัปเดตเป็น 2 ตรงนี้อาจจะ ดับเบิลคลิกขึ้นมาก่อนนะ แล้วก็ค่อยอัปเดตยอดนะครับ แบบนี้3 Enter ได้เลย ต่อไปก็จะรับเงินนะ ตอนนี้ก็รับมา 13,000 นะครับ จากนั้นก็กด save นะครับ เห็นไหมครับเลขที่ใบเสร็จก็ run ไปอัตโนมัตินะครับทีนี้ไปดูนะครับจำนวนยอดของเหลือในสต็อกเนาะ ก็จะตัดไปแล้วนะครับเนี่ย ขายไป3ชิ้นนะครับ ตัวนี้เราขาย1ชิ้นเนาะเหลือ88ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่2ชิ้นก็เหลือ127หลังจากใช้งานเสร็จแล้วผมสามารถที่จะ logout ออกไปได้นะครับแบบนี้เนาะ เขาก็จะกลับมาสู่หน้าฟอร์มล็อกอินเหมือนเดิม แล้วก็ล็อกอินเข้าไปใหม่ได้นะครับแบบนี้ ก็โอเคครับหลักๆก็จะเป็นการพาทำระบบ ขายสินค้านะครับตรงนี้เนาะก็ให้นึกถึงการเข้าไปในร้านสะดวกซื้อนะครับเป็นการ ขายสินค้าแบบนั้นแหละนะครับผม มีคำแนะนำนิดนึงว่าผู้เรียนควรจะมีพื้นฐานการเขียนภาษา C# มาบ้างนะครับโดยเฉพาะการทำงานกับ ADO.NET แบบดั้งเดิมนะตรงนี้ผมก็สอนไว้แล้วนะครับในหลักสูตรที่ผ่านๆมานะครับสำหรับผู้เริ่มต้นเนาะก่อนที่จะมาคอร์สนี้ก็แนะนำให้เรียนคอร์ส Basic ก่อนนะครับ สามารถที่จะดูนะรายละเอียดต่างๆได้จากโปรไฟล์ของผู้สอนเลยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มนะเริ่มทำโปรเจกต์กันเลยในเลคเชอร์ต่อไปนะครับสำหรับเลคเชอร์นี้ก็ ขอบคุณมากครับผม